สวัสดีครับนี่อยู่กับช่องนายบาสออนทัวร์นะครับ วันนี้พามา ชมบรรยากาศอยู่ที่เขาพนมรุ้งนะครับผมปราสาทหินพนมรุ้งนะ รถบัสก็เยอะจัดนะวันนี้วันศุกร์ครับ บรรยากาศก็ไม่ร้อนครับ อากาศดีครับ นานๆทีได้มีเวลาถ่ายนะครับ ผมเวลาผม ทำงานผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับผม บรรยากาศก็ เย็นสบายดี ผมจะพามาดู ทีมงานครับ นี่ท่านนายก <laughs> นายกก๊อฟครับ บัตรแต่งประคนชัยนะนี่ สองนิ้วสองนิ้วนี่ โสดนะครับ
โสดสนิทสิทธิ์หามลง
บรรยากาศคนรถก็ประมาณนี้นะครับผมจอดรอลูกทัวร์ไปเที่ยวนะก็พักผ่อนกันนะครับ อันนี้ก็ทีมงานมาจากอุบลครับผม อันนี้ทีมงานบุรีรัมย์ มีแต่รถสวยๆครับวันนี้ นี่ก็ทีมงานเสียบู้ลำไปมานรูปหล่อหน้าตาดี แถมเมียไม่มี
ไลฟ์สดเจอเนี่ย
ยังโสดอีกครับ <laughs> เสียบู้จัดให้ มีผู้สาวจีบบ่อย เอ้ยแมนว
มี มีแต่ลูก
นี่ดีเจอะไรดีเจอ้ำนี่ ภายในก็มืดครับเพราะว่า มันย้อนแสงครับ อันนี้ก็รถเซียโดนะ วันนี้ผมมากับรถเซียโดนะครับ มีแต่รถงามๆแจ่มๆนะครับ นี่ทีมงาน โซนคูเมืองครับผลงามทัวร์ บัตรแต่งบุรีรัมย์เหมือนกันนะครับแต่ว่าอยู่คนละโซนครับ โซนบุรีรัมย์ตอนเหนือครับผม แต่ของพวกผมบุรีรัมย์ตอนล่าง นี่ภายในรถเซโดครับ อันนี้ก็ทีมงานเหมือนกันครับผมบุรีรัมย์ครับโซนเหนือ บุรีรัมย์ตอนบนครับ นี่ก็ผลงานเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆรถครับ นี่เป็นโซนคนขับครับผม แต่ขออนุญาตไม่ขึ้นไปข้างในนะครับเพราะว่า มาคนละลูกทัวร์ครับผมไม่กล้าขึ้นนะครับ มีแต่รถงามๆนะครับสวยๆทั้งนั้น แบตเตอรี่กี่ลูกนะ4 ลูกครับ ทางนู้นก็เป็นรถโซน ศรีสะเกษครับ มี8ล้อหลงมาอยู่คันหนึ่งครับ8ล้อ รถแอร์นะครับคันนี้ ตรงนี้มีแต่รถพัดลมหมดเลย มีแต่สวยๆครับ บรรยากาศลมเย็นสบาย
โอ้
โอ้ต้องถ่ายดาราหน่อยแม่เนี่ยดารา
ไลฟ์สดอ่ะ ระดับเสียเนาะ
ระดับเสียบู้ เมียเยอะ
โอ้
ไปตรงไหนก็มีแต่คนชอบเนาะไม่มีคนเกลียด คนชอบ10คนคนเกลียด100คนนะครับ <laughs>
เอาเลยนะดีไปสิ
ไปเป็น
รถแอร์ดิ
รถแอร์จอด
เอาดูไปเดี๋ยวไป
ไปไม่ได้ไปไหนนอกอยู่บ้านไปแน่ เพื่อปีหยังนอวะ หลงนี่แหละ
บางขั้นก็เห็นมาบางทีอ่ะ ใช่
อันนี้ทำตาม10ล้อไงเห็น10ล้อก็ทำ3ตัวมิชลิน3ตัวนะครับ
แต่ว่าหนีมันก็ต้องเห็ดยาวไปหนีไง
แต่รถบัสเรามันต้องเต็มใช่ไหมล่ะแต่นี่ทำเซโดอยากได้แบบ10ล้ออ่ะ ครับผมก็ไม่มีอะไรครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมไปไหนแล้วผมถ่ายให้ดูนะครับสวัสดีครับ